สวัสดีครับพี่น้องอสม.ที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับมื้อนี้ สิมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการ เลี้ยงปลากระดีหรือว่าปลากระเดิดบ้านเฮานะครับ ปล่อยปลากระดีเพื่อกินลูกน้ำป้องกัน โรคไข้เลือดออกนะครับซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ในปี 2564 นะครับปีงบประมาณ 2564 ซึ่งมีนโยบายเพิ่มเติมว่านอกจากมีการปล่อยปลาหางนกยูง ปลาแกมบูเชียเพื่อกินลูกน้ำแล้วนะครับ แต่ว่า ปลาเหล่านี้นะครับอาจจะกินได้น้อยนะครับก็เลยมีแนวคิดใหม่นะครับว่า ให้ปล่อยปลากระเดิดหรือว่าปลากระดีนะครับปลากระดีนะครับซึ่งหาได้ง่าย อยู่ใน พื้นที่ น้ำสาน้ำหน้าบ้านเฮาเยอะแยะนะครับ ซึ่ง เบื้องต้นอสม.จะต้องมีธนาคารปลากระดีเป็นของตนเองซะก่อนนะครับซึ่งอสม.ในเขต รพ.สต.นาคูก็จำนวน79คนทุกคนจะต้องมี ธนาคารปลากระดีของตัวเองนะครับเพื่อเอาไปปล่อย ให้หลังคาเรือนรับผิดชอบซึ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะชี้แจงนะครับว่า วิธีการปล่อยปลากระดีนะครับปล่อยจังไดแน่นะครับเพราะว่า ปลากระดีนี่มันเป็นปลาที่อายุยืนนะครับแล้วก็บ่ แม่น้ำเต็มก็บ่กระโดดหนีนะครับ ให้ปล่อยลงไปในอ่าง ที่น้ำใสนะครับ ประมาณจะบ่เกิน2ตัวนะครับเพราะว่า ถ้าปล่อยตัวเดียวนี่ ได้บ่ก็ได้คือกันครับแต่ว่าถ้าปล่อยตัวเดียวในการดักจับปลากระเดิด การดักจับกินลูกน้ำนะครับมันก็สิช้ากว่านะครับถ้ามี2ตัวก็มันสิ ลัดกินลูกน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็ปลากระเดิดนี่นะครับมันมีความสามารถในเรื่องของความทนทานนะครับ สามารถอดอาหารได้ระยะยาวนานนะครับ แล้วก็สามารถกิน แมงแงงได้หลายกว่า ปลาหางนกยูงนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราปล่อยปลากระเดิดนะครับก็สิปลากระเดิดจะลงไปอยู่ใต้โอ่งนะครับไปอยู่ก้นโอ่งหรืออยู่ก้นภาชนะที่เราปล่อยลงไปนะครับมันสิบ่มาอยู่หน้าเทิงคือปลา หางนกยูงนะครับปลาหางนกยูงมันจะมาอยู่หน้าน้ำเวลายุงจะมาไข่มาหยัง ลักษณะแบบนี้นะครับมันก็ไปรบกวนบางเทื่อยุงก็บ่ได้ไข่ซ้ำนะครับ มันก็หนีไปไข่ใส่หม่องอื่นนะครับ นี่คือข้อเสียของปลาหางนกยูงนะครับ แต่ว่าปลากระเดิดมันสิไปอยู่ใต้โอ่งนะครับ มันก็สิปล่อยให้ยุงไข่จนว่าไข่ยุงเป็นลูกน้ำพุ่นละแล้วมันจึงสิกินนะครับนี่คือข้อดีอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่น้องอสม.เองก็พยายามไปหาปลากระเดิดนะครับในช่วงนี้หน้าแล้ง ก็พากันไปหากระเดิดอยู่น้ำไร่น้ำนาอยู่น้ำสระนะครับน้ำกำลังขอนก็พากันไปสอนเอาปลากระเดิดนะครับอสม.มีแตะผู้จบๆก็ลงขี้ตมหาปลากระเดิดมาปล่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนนะครับจะต้องมี ความรับผิดชอบแล้วก็ประมาณ8 ถึง 15หลังคาเรือนนะครับ ซึ่งท่านสาธารณสุขอำเภอก็มีนโยบายว่า จะต้อง ปล่อยนะครับแล้วก็ท่านก็มีโอกาสได้ออกไปซุ่มเยี่ยมนะครับ ไปเบิ่งว่ามีแมงงองแงงบ่ได้ปล่อยปลากระเดิดบ่นะครับน้ำเฮือนน้ำซ่านน้ำร่องน้ำ ว่าในร่องน้ำเฮานี่เป็นน้ำขังร่องขังน้ำหรือร่องระบายน้ำนะครับ ก็ไปเบิ่งทั้งในห้องน้ำอยู่เฮือนอยู่ซ่าน อย่างต่างๆนะครับซึ่งพี่น้องอสม.เองก็ดำเนินการทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะครับ ดำเนินการสำรวจลูกน้ำทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็ปล่อยปลากระเดิด ปลากระดีพุ่นน่ะอสม.มีแต่ผู้จบๆ <laughs> ทุกหมู่บ้านนะครับเขตรับผิดชอบของอนามัยนาคู6หมู่บ้านนะครับมีอสม.ทั้งหมด79คนนะครับ ก็พากันไปหาปลากระเดิดมาปล่อยนะครับ พี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือดีนะครับอันหม่องใดบ่ปล่อยนะครับองค์ใดบ่ปล่อยภาชนะใดบ่ปล่อยเพิ่นก็ต้องปิดฝาปิดหยังไว้นะครับ นอกจากปลากระเดิดก็มีปลาเข็งนะครับปลาเข็ง ปลาหมอนั่นแหละครับปลาเข็ง ปลาหมอหรือว่าปลาหางนกยูงนะครับก็สามารถที่จะปล่อยได้นะครับ ซึ่งถ้าเราปล่อยปลากระเดิดไปประมาณจัก2ตัวนะครับต่อภาชนะหนึ่ง ก็โอเคเลยนะครับก็ปล่อยหลายกว่านั้นบ่ได้นะครับเปียงมันคาวครับน้ำมันสิคาว น้ำมันสิคาว เวลาเอาใส่น้ำ เอาน้ำไปใส่นะครับมันก็สิคาวหรือว่าไปอาบไปหยังจั่งซี้นะครับ ภาชนะที่ปล่อยก็ปล่อยอยู่ในภาชนะที่ เป็นน้ำใช้นะครับเป็นน้ำอุปโภคนะครับส่วนพวกที่เป็นน้ำดื่ม ก็ ใส่ผ้ากระแยงผ้า ตะข่ายเขียวนะครับปิดไว้แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ สำหรับ วิธีการสำรวจไขว้อีกแบบหนึ่งนะครับ เฮาสิเฮ็ดเดือนละเทื่อ เพราะว่าอสม.เขาสิมีการสำรวจแล้วก็รายงานทางอสม.ออนไลน์นี่ ทุกวันศุกร์นะครับ แต่มีรายงานภาพกิจกรรมว่าเจ้าของไปเฮ็ดในพื้นที่ของเจ้าของนะครับมีแมงงองแงงบ่ มีปลากระเดิดจักตัวนะครับก็สิมีเอกสารรายงานเข้ามานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการ ตอกย้ำนะครับเป็นการ รีเช็คนะครับเป็นการรีเช็คว่า จริงเท็จอย่างไรนะครับ ก็มีการสำรวจไขว้นะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ มีการไขว้หมู่บ้านครับอสม.หมู่บ้าน กอไป สำรวจหมู่บ้านขอหมู่บ้านขอไปสำรวจหมู่บ้านกอแบบนี้นะครับ ก็ปีที่ผ่านมาก็ ดำเนินการไปจั่งซั้นนะครับ แต่ก็ เจอข้อจำกัดนะครับเจอปัญหาว่า เวลาอสม.ต่างบ้านไปหนึ่งละไทบ้านบ่ฮู้จักหน้านะครับไทบ้านบ่ฮู้จักหน้า ก็บ่อยากให้เข้าไปในบ้านนะครับบ่อยากให้เข้าไปในบ้าน ประเด็นที่สองแล้วก็อสม.เองก็ บ่สามารถที่เข้าไปได้ทุกหลังคาเรือนนะครับเพราะว่าบ่คุ้นเคยกับพื้นที่ไปบ่ถูกหม้องจักอิหยังบ่ใดแน่นะครับ ก็มีข้อจำกัดหลายประเด็นที่ผ่านมานะครับก็เลยตกมาปี64นะครับตัวผมเองก็ได้สัมผัสปัญหาตรงนี้ก็เลยเอา ปัญหาตรงนี้มาร่วมกันนะครับแล้วก็หาทางแก้ไขพี่น้องอสม.เองว่า ยกทีมเลยครับบ้านนี้ว่าซั่น ยกทีมเบิดทั้ง79คนไปหุ่มใส่บ้านเดียว เอามัน ละเอียดเบิดทุกบ้านทุกหลังคาเทิงบ้านเทิงวัดเทิงโรงเรียนเทิงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กส่วนราชการหรือที่สาธารณะต่างๆนะครับเข้าไปแบบนั้นเลยนะครับ โดย สมมุติว่าอสม.บ้าน กอไก่เนี่ยนะครับหรือบ้านคำขาจังซี่เนาะมีอสม.อยู่18คน ก็ต้องแบ่งเป็น18กลุ่มครับอสม.ทั้ง79คนเนี่ยนะครับ อีกหาหมู่บ้านก็แบ่งออกไป ให้มันได้18กลุ่มตามจำนวนอสม.นะครับออกไปสำรวจ ตามหลังคาเรือน ที่อสม.ผู้นั้นรับผิดชอบนะครับเบิ่งทุกหม่องทุกแก่ ตั้งแต่หน้าบ้านเป็นฮอดหลังบ้านมับนะครับในห้องน้ำห้องในเบิ่งว่ามีแมงแงงบ่นะครับ ปล่อยปลาบ่นะครับหรือว่าคลองหน้าบ้าน มีแมงงแงงบ่นะครับ หลังจากสำรวจแล้วก็ลงเอกสารนะครับลงในเอกสารเลย ว่าพ้อบ่พ้อ พ้อแมงงแงงบ่ พ้อปลากระเดิดบ่ มีการปล่อยปลากระเดิดบ่ ตัวอสม.เองมีธนาคารปลากระดีเป็นของเจ้าของบ่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หลังจากสำรวจแล้ว ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งต่อหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็หลังจากเสร็จบ้านนั้นแล้วก็เคลื่อนย้ายนะครับโดยใส่มอเตอร์ไซค์ของไผของมันนั่นล่ะหรือว่าบางบ้านก็สิ เอารถประธานรถปิกอัพประธานนะครับที่เอาขนพี่น้องอสม.ใส่ท้ายรถไป ลงโยนลงบ้านนี้นะครับปล่อยลงบ้านนี้ก็แบ่งกลุ่มตามอสม.บ้านนั้นเลยนะครับแล้วก็ออกสำรวจ ใส่เวลาสำรวจเสร็จเรียบร้อยก็เคลื่อนย้ายไปบ้านอื่นลักษณะนี้นะครับข้อดีมันก็คือหนึ่ง อสม.เองก็สิบ่ได้ตัวในรายงานนะครับอสม.เองบ่ได้ตัวในรายงานว่า บ่มีลูกน้ำปล่อยปลากระเดิดครบทุกภาชนะแบบนี้นะครับซึ่งมีอสม.บ้านอื่นไปเบิ่งนำเขาเห็นเขาก็สิ ให้ ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องเซ็นกำกับเป็นพยานว่าข้อเท็จจริงนี่เป็นจังไดนะครับซึ่งเขาเฮ็ดกันเดือนละเทื่อแค่นั้นนะครับ หลังจากสตาร์ทบ้านแรกไปแล้วนะครับจนฮอดบ้านสุดท้าย6หมู่บ้านนี่ จำนวน900กว่าหลังคานี่นะครับ901หลังคานี่นะครับ พื้นที่ก็ห่างกันประมาณเดินทางไกลก็ประมาณ2กิโลกว่าๆนะครับความห่างจากบ้านต้นทางถึงบ้านปลายทาง 2-3 กิโลประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เวลาเฮาสตาร์ทประมาณ 3 โมงเช้านะครับประมาณบ่ายโมงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ คำว่าเรียบร้อยแล้วคือ ประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับเฮาก็สิไปบ้านสุดท้ายบ้านสุดท้ายนี่ปั๊บเฮาก็สิไปประชุมกันนะครับ ลงรายงานว่า ไปแล้วพ่อจังไดพ่อแมงงองแง่งบ่พ่อ ปลาหางนกยูงพ่อปลากระเดิดปลากระดีปล่อยในภาชนะต่างๆบ่นะครับ ลงให้ในรายงานเรียบร้อยนะครับแล้วก็ พี่น้องอสม.ที่ร่วมสำรวจก็เซ็นกำกับเลย นะครับให้ขอยืนยันเป็นพยานเลยว่าเท็จจริงอย่างไรนะครับ ในวันศุกร์นั้นก็ต้องรายงานตามข้อมูลตรงนั้นนะครับรายงานผ่านอสม.ออนไลน์นะครับภาพกิจกรรมต่างๆเขาก็รวบรวม ส่งอำเภอนะครับทำเป็นวันเพจจดหมายข่าว นะครับส่งอำเภอส่งจังหวัดนะครับเพื่อเป็นการรายงานผลการดำเนินงานทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะครับซึ่ง จะมีเฉพาะ ประมาณศุกร์กลางเดือนนะครับวันศุกร์ที่18หรือว่า20กว่าๆนี่นะครับ ของแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับตามแผนที่แจกออกไปให้แต่ละหมู่บ้านนะครับ ออกไปเบิ่งไปแย่งกันนะครับซึ่งอสม.เองเพิ่นก็ดำเนินการอยู่แล้วทุกวันศุกร์นะครับ แต่ทุกเดือนนะครับก็เป็นการประชุมประจำเดือนไปที่โตนำนะครับพี่น้องอสม.ออกสำรวจไขว้สามัคคีนะครับใส่ชื่อว่าสำรวจไขว้สามัคคี เพื่อว่าให้ พี่น้องอสม.ได้ออกไปเยี่ยมไปยามกันไปเบิ่งไปแย่งกันนะครับเป็นการดูงานไปในตัวนำนะครับก็เป็นการดีอีกแบบหนึ่ง หลังจาก ประชุม หา ปัญหาข้อเสนอแนะวิธีการแก้ไขต่างๆแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมเฮาก็มีการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับมีการรับประทานกินข้าวกินน้ำนำกัน นะครับโดยใช้งบ ประมาณที่มีอยู่ของแต่ละหมู่บ้านนะครับอาจจะมีงบเล็กๆน้อยๆการงบพัฒนาของหมู่บ้านของเขาเจ้า มีอยู่แล้วเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ พี่น้องอสม.เฮาเองก็ ถืออาหารการกินข้าวน้ำบักฮุ่งบักฮ้อยนะครับไผมีหยังต่างๆก็เอาไปเฮ็ดสู่กันกินนะครับทั้งเจ้าหน้าที่เฮาเองก็สมทบงบประมาณบางส่วนนะครับไปเป็นค่า อาหารการกินกินข้าวเที่ยงร่วมกันนะครับหลังจากกินข้าวเที่ยงร่วมกันแล้ว ก็จังค่อยแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ในการดำเนินงานนะครับ เพิ่งดำเนินการในปี 2564 นี่นะครับซึ่งทุกๆปีที่ผ่านมาการสำรวจไข้นะครับในพื้นที่ของเขตรพ.สต.นาคูนี่นะครับก็ ว่ามีไข้เลือดออกติดต่อกันมา3 ปีแล้วครับ3 ปีแล้วขณะที่ พื้นที่อื่นนะครับ มีการระบาดอย่างหนักเลยนะครับเอาบ่อยู่ เกิด generation 2 generation 3เยอะแยะเลยนะครับเอาบ่อยู่ แต่ว่าในเขตของนาคูนะครับพี่น้องอสม.เขาเข้มแข็งนะครับดูแล ผู้ใด ดูแลรับผิดชอบโรงเรียนผู้ใดดูแลรับผิดชอบวัดนะครับผู้ใดดูแลรับผิดชอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.หรือว่ารพ.สต.นะครับ ก็จะต้องเบิ่งอย่างถ้วนที่นะครับเพราะว่าคันยามหมู่ไปเบิ่งไปเห็นแล้วมันอยากอายนะก็ถือว่าเป็นการดูงานศึกษาดูงานไปในตัวแล้วก็เป็นการ ตรวจประเมินโดยอสม.เองกับพี่น้องโดยอสม.เพื่ออสม.เองนะครับ ไปเบิ่งความสะอาดความเรียบร้อยต่างๆ โดยการออกไปแต่ละครั้งนะครับทางเจ้าหน้าที่เองก็มีหนังสือ ไปประชาสัมพันธ์ไปประสานทางผู้นำชุมชนนะครับ ว่าทีมอสม.สิออกไปเยี่ยมไปยามไปสำรวจแม่งงแง่งนะครับขอความร่วมมือของผู้นำชุมชนขอความร่วมมือของพี่น้องที่บ้านนะครับให้ได้รับทราบ แล้วก็เปิดบ้านเปิดซองต่างๆไว้ให้ พี่น้องอสม.เขาได้ เข้าไปตรวจสอบนะครับไปเบิ่งไปแย่ง เบิ่งซอยกันเป็นหูเป็นตาซอยกันนะครับเพราะว่าบางเทื่อ บ้านเจ้าของอาจจะเบิ่งบ่ทั่วถึงหรือบ่มีโอกาสได้เบิ่งนะครับมีธุระปะปังไปเฮ็ดแนวอื่น เฮ็ดไร่ไถนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับซึ่งพี่น้องบ้านเฮาก็ทำมาหากินเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอสม.เฮาก็ไปเยี่ยมไปยามเพื่อให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันไปเยี่ยมไปยามพี่น้องครับที่นี่แหละครับเอาเบิ่งแน่ในห้องน้ำเบิ่งแน่ ยังหรอ <laughs> ขอมันไปกินแรงไปกินเที่ยงนะ <laughs> อืม
ตายยี่นี่แหละมันก็เขา
<laughs> มีจักโอ่ง มีจักโอ่ง
มีหนึ่ง สอง
สาม สี่ ห้าโอ่งพุ้นบ่
มันมีหกพุ้นนี่ หกโอ่ง
บ่ หกโอ่งนี่พี่เนาะ ปล่อยปลากระดีทุกโอ่ง ปะ ดีดีดี สุดยอด
โอ่งละสาม
เยี่ยมมาก <laughs> เคยตีบ่
เฮ้ย ปลาเขียด
เขียดอะไร <laughs> พี่น้องมาแต่ไสเนาะ พี่น้อง อสม. นี่
ลูกน้ำยุงลาย
บ่ บ้านใดล่ะนี่ บ้านใดนี่
บ้านคำน้อยค่ะ
บ้านคำน้อย เป็นจังได เห็นบ่ พ้อบ่
บ่ค่ะ
พ้อหยังแน่หรอ
ปลากระดีเหรอ
โอ้ เอาชื่นชมเพิ่นแน่ ตบมือให้บ้านคำน้อยแน่ โอ้ คำน้อยเยี่ยมเยี่ยม คำน้อยสู้ๆ
นี่นะ
จำนวนอ่าง
ไปหาถึงแม่เอาเบอร์โทรศัพท์ภาษาให้เรา
จำนวนอ่างทับจำนวนตัว พี่น้อง อสม. ออกสำรวจไขว้ปลากระดีครับ คึกคัก คึกคักครับ มื้อนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ออกสำรวจไขว้แบบยกหมู่บ้านใส่กันเลยครับ เขตนี้มีหกหมู่บ้าน ไปบ้านใดก็มี อสม. จักคนก็แบ่งกลุ่มตามจำนวน อสม. ว่านั้นเลย ออกสำรวจตามกันนะครับ ตามเขตรับผิดชอบเจ้าของ บ่ว่าจะเป็น บ้าน วัด โรงเรียน ที่สาธารณะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ สำรวจแล้วก็มาสรุปกันครับ ไขว้กันจังซี่ครับ เดือนละเทื่อ เป็นการเช็คตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ โดยมีทีมงานจากบ้านอื่นมาให้คำยืนยันนะครับ อยู่ในเอกสารก็สิมีการเซ็นประกอบพร้อมนะครับ ว่าเขตของผู้ใดมีจักหลังคาเฮือน พ้อจักหลังคาเฮือน บ่พ้อจักหลังคาเฮือน ส่ำใดส่ำใดนะครับ ทำกันเดือนละครั้งครับ แต่ว่าทุกวันศุกร์อะ อสม. เพิ่นก็ดำเนินการอยู่แล้วครับ ดำเนินการสำรวจลูกน้ำทุกวันศุกร์ แล้วก็รายงานผ่านระบบ อสม. ออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าการทำงานอย่างเข้มข้นนะครับ คาดว่าปีนี้เขต รพ.สต.บ้านนาคูเฮาก็คือสิบ่มีไข้เลือดออกอีกคือเก่าเป็นปีที่ 3 ปีที่ 4 แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีกิจกรรมของอสม.ดำเนินการอย่างเข้มข้นเข้มแข็งนะครับ ผู้ใดอยากเรียนรู้เลียนแบบก็มาเรียนรู้นำกันนะครับ สามารถ เอาไป เลียนแบบนะครับเลียนแบบทำในพื้นที่เจ้าของครับพี่น้องอสม.ดูแลสุขภาพตอนนี้ดูแล ด้านไข้เลือดออกนะครับในด้านอื่นพี่น้องอสม.เขาก็บอกว่าสิเป็นโควิดหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเฮ็ดอยู่แล้วนะครับทำกันตลอดมา มีการรายงานมีเอกสารนะครับประกอบการทำงานนะครับ มีการเซ็นยืนยันเซ็น เป็นสักขีพยานว่าผู้ใดมีผู้ใดบ่มีซ้ำใดนะครับมีปลากระดีจักบ่มีปลา หางนกยูงมีปลาแกมบูเชียมีปลา หมอปลาเข็งปลา กระเดิด ปลาข้อน้อยปลาดุก ปลาบู ที่กินลงน้ำปลานิ่นที่กินลงน้ำมีจักโอ่งจักแยงจนได้แบบสำรวจมีครบครับ ระบุอย่างชัดเจน จักน้อยก็ ใช้เวลาสำรวจมื้อเดียวครับ แต่เช้าฮอดเที่ยง6หมู่บ้านก็ใช้เวลาประมาณ ช่วงนี้เกือบบ่ายโมงแล้วนะครับก็สิบ่ายโมงก็กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับ ก็พบปะสังสรรค์กันเดือนละเทื่อถือว่าเป็นการประชุมประจำเดือนไปโตนำนะครับ ไปเรื่อยๆลำพูไทยลำพูไทยบ่บาน <laughs> ฝ่ายแม่ครัว โอ้ พูดไปจุ่มกันไปจุ่มกัน <laughs> นี่ได้ เออ คักหลายคักหลาย
นี่เด้อ นี่เด้อ อุ่นใจแต่ว่ามันบ่ป้า
<laughs>
13 13กับ9เด้อ
อื้อหือ
คำขานี่เจอหลาย
ทำงานเสร็จก็กินทานอาหารร่วมกันครับ ผู้ใดเมียก็เอามาสู่กันกินครับ งบใจกล้าครับ งบใจกล้า ห่อข้าวมากินร่วมกันครับ ตำบักหุ่ง แกงปลา ได้หยังเนาะมาสู่กันกิน
ทอดปลาแดกค่ะ
ทอดปลาแดก โอ้
ทอดปลาแดก
โอ้ ทีมหนึ่ง
ตำบักหุ่ง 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 ว้าย อย่าหุ่งกัน เฮ้ย ถ่ายรูปไปเลย ถ่ายรูป นั่น เฮ้ย
โอ้ย แฮง
ก็มาคือหมู่นะจ๊ะ
จะสิร้องนี่ร้องแขวสิคูที่ตำบักหุ่ง